สวัสดีค่ะ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee วันนี้เรายังอยู่กันที่งาน Mobile World Congress 2017 ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ เดินมาทั่วทั่วงานแล้วค่ะ มีอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นะคะ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยเอิญก็มาที่งานนี้เหมือนกันนะคะ ที่บาร์เซโลนาเนี่ยแหละค่ะ ที่ฮอลล์แบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือปีที่แล้วเนี่ยจะยังเห็นตัวเลข สี่จุดห้า จี หรือว่ายังมีเห็น สี่ จี อยู่บ้างนะคะ แต่ปีนี้ค่ะเห็นแต่ตัวเลข 5G นั่นก็เพราะว่า 5G เนี่ยเริ่มใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ แล้วก็ค่ายมือถือทั่วโลกเนี่ยเขาก็ได้มีการทดลองกันแล้วด้วยล่ะค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันหน่อยนะคะว่า 5G ณวันนี้ในระดับโลกเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วค่ะ
ทุกวันนี้คนไทยรู้จัก สามจี สี่จี กันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ สี่จี กันอยู่ ซึ่งตัว G ที่เราเห็นท้ายตัวเลข สามจี สี่จี ห้าจี นี้ก็ย่อมาจาก Generation ที่แปลว่ารุ่น ดังนั้น 5G ก็แปลว่ารุ่นที่ ห้า ของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายค่ะ แล้วเจ้า 5G เร็วกว่า สี่จี ยังไง ตอบได้เลยนะคะว่าเร็วกว่าถึง สามสิบ เท่า ดาวน์โหลดภาพยนตร์ สาม มิติสักเรื่องใช้เวลาแค่ หก วินาทีเท่านั้นค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการใช้ 5G ในเชิงพาณิชย์ มีแต่การทดลองโดยหลาย ๆ ค่ายและหลายประเทศนะคะ ซึ่งใช้คลื่นความถี่ที่ต่างกันไป และก็ยังไม่มีการกำหนดเป็นมาตรฐานค่ะ
คุณผู้ชมคะ 5G เนี่ยใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังจะมีการใช้งานกันจริงๆในปี สองพันสิบแปด ซึ่งก็คือปีหน้านี่เองค่ะ ใน Winter Olympic Game นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่เมืองเพียงชองประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยนะคะเขามีการวางแผนกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการถ่ายทอดสดแบบ สาม มิตินะคะ อย่างตัวอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นจอที่เขาจำลองให้ดูนะคะ ว่าจะมีการถ่ายทอดสดโอลิมปิกเกมแบบ สาม มิติ โดยที่ไม่ต้องใช้แว่นนะคะ ไม่ต้องใส่แว่นก็เห็นเป็น สาม มิติจริงๆ อย่างตอนนี้ที่ตาเอิญเห็นเนี่ยก็คือเป็นภาพ สาม มิติเลยนะคะ แต่ว่าการจะถ่ายทอดสดแบบนี้ได้แบบเรียลไทม์เนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัย network ที่เร็วและแรงมากๆค่ะ นั่นก็แปลว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ 5G นะคะ เขาก็เลยมีการวางแผนว่าจะมีการใช้ 5G กันจริงๆ ที่เมืองที่จัด Winter Olympic ในเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบแปด นี่แหละค่ะ
เกาหลีใต้ตั้งเป้าจะเป็นประเทศแรกในโลกที่เริ่มใช้ 5G กันจริงๆนะคะ แต่ว่าค่ายอื่นๆ ประเทศอื่นๆ ก็ตั้งเป้านี้เช่นกันค่ะ ต้องรอลุ้นกันละค่ะว่าใครจะได้เริ่มก่อนนะคะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จะได้เห็นนะคะ เป็นการถ่ายทอดสดที่เรียกว่า Ultra Wide Vision Live Broadcasting System ค่ะ ก็คือจะได้ภาพที่กว้างกว่า ยู เอช ดี แบบเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคค่ะ อาศัยจอทั้งหมด แปด จอมาต่อกันนะคะ แต่สังเกตได้ค่ะว่าภาพนั้นจะกว้างกว่าปกติมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีวิธีใช้โปรเจคเตอร์หลาย ๆ ตัวมาฉาย หรือว่าใช้ทีวี สี่ เค ยู เอช ดี ที วี สาม จอมาเรียงกันก็ได้นะคะ ภาพกว้างกว่าปกติถึง สาม เท่าขนาดนี้ ต้องใช้กล้องชนิดพิเศษและกระบวนการพิเศษด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เกาหลีใต้ยังจะใช้ เอ ไอ มาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาบนมือถือ และใช้ เอ ไอ เป็น call center และใช้รถยนต์ที่ขับได้ด้วยตนเองใน Winter Olympic Games ที่เพียงชองเกาหลีใต้ และสิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องใช้ ห้า จี เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองค่ะ
เทคโนโลยีก็สร้างธุรกิจได้ และธุรกิจเทคโนโลยีจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องเกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะคะ และตอนนี้ค่ะ โครงการ Young Technopreneur สองพันสิบเจ็ด ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ
โดยกลุ่มบริษัทสามารถและสวทช ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ใครมีไอเดียเจ๋งๆ นำไปสู่การสร้างธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เข้าร่วมประกวดโครงการ Young Technopreneur กันค่ะ ดูรายละเอียดและสมัครด่วนเลยนะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ที่สามารถ เอส ไอ เอ ดอท คอม รางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมโอกาสดูงานในต่างประเทศรออยู่นะคะ
และตอนหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าพอเรามี ห้า จี แล้ว ห้า จี จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแน่นอนค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูกันได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ
โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ย่านพระรามเก้า เครื่องสำอาง เธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ